เค แล้วก็ได้เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราจะเล่นกันแบบมีชีวิตชีวาซะด้วย บ้านคุยไม่ได้ น่าตลกเนาะ โอเค ถ้าใครมีเรื่องอยากจะถาม ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ มันมีแบบผู้หญิงเพื่อนคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าอยากทำ YouTube ก็เลยไม่เป็น พี่จะสอนให้ว่าวิธีทำ YouTube มันแบบไม่ใช่เรื่องง่ายด้วย คือแบบ ถ้าแบบเราทำ YouTube เราไม่ได้ไลค์อะไรพวกนี้ เราไม่มียอดวิวติดตาม ยอดดูอะไรพวกนี้ เราก็แบบมันอยู่ในที่ความพยายามของเราเนาะ ในเมื่อเราลงคลิปไปเยอะๆ เราก็เข้ามาดูคลิปเราเยอะๆ มีคนติดตามหลักหมื่นหลักแสนอะไรพวกนี้ เราอาจจะได้เงินก็ได้ ได้เงินถึงหมื่นถึงแสนถึงล้านก็ได้ คำว่าเงินเนี่ย เป็นเงินคือแบบอะไรก็ได้ที่มันสำคัญอะ เราสามารถซื้อก็ได้เว้ย อย่างเช่นโทรศัพท์ไม่มีเงินใช่ปะ อย่างเช่นเด็กพวกนี้มันอาจจะขอเงินแม่ไปเติมเกมก็ได้ อย่างเช่นไปลักเงินแม่มาเติมเกมอะไรพวกนี้ไม่ดีนะ ทุกคนอย่าแนะนำไปใช้นะ แต่ผมแนะนำให้เริ่มตั้งแต่ที่เราไม่มีคลิปแรก ที่เรามีคลิปแรก มื้ออื่น พรุ่งนี้ลองทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง แล้วเข้าไปดูให้ถึง 11 ครั้ง แล้วคุณจะได้ยอดวิว 11 ครั้ง คุณลองทำตามเคล็ดลับผมลองดู ถึงว่าคุณลงคลิปแบบอะไรที่ตลก แล้วเขียนชื่อคลิปไม่เหมาะสม มันก็ไม่มียอดวิวถึงหลักหมื่น หลักแสน หลักล้านได้ ถึงแม้ว่าคุณจะลงคลิปแบบสนุกอะไรพวกนี้แบบมันอะไรพวกนี้ก็น่าจะไม่ดังง่ายๆนะ โอเค งั้นเราก็ทำบ้านก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ คอมเมนต์ กดไลค์ให้ถึง 5 ไลค์ แล้วผมจะทำคลิปเกมนี้อีก ถ้าทุกคนทำได้ ผมก็จะทำคลิปอีก ไม่ใช่แค่ว่าการทำคลิปมันจะง่ายๆ เราต้องได้ออกแรงเว้ย พรุ่งนี้ตัดคลิป พรุ่งหน้าอัดคลิป มันไม่ใช่ว่าจะไม่มีเวลาพักเลย การทำคลิปเนี่ย ถ้าเราลงเรียบร้อย เราก็ต้องรีบทำไว้ ทำไว้เรื่อยๆ เราจะลงเมื่อไหร่ก็ได้ แค่ขอให้เรามีคลิปอยู่ แค่นั้น เรื่องวิธีทำคลิปเดี๋ยวพี่จะสอนเอง ว่าทำคลิปยังไง เดี๋ยวพี่ลงคลิปนี้เสร็จ เตรียมดูคลิปหน้า พี่จะลงตอนตี 1 เตรียมตื่นมาดูได้ พี่จะลงให้ดูเพื่อที่น้องๆ จะได้ไปจำใส่กะโหลกกะลาไว้ก็ได้ หรือว่าใส่ถังขยะไว้ก็ดี แต่ไม่ใช่แค่ว่าแป๊บเดียวจะมียอดวิวหลักหมื่นหลักแสนได้ ก็มันไม่ง่ายเนาะ พี่ก็ทำมาประมาณ 3 เดือน 4 เดือน 2 เดือนมั้ง พี่ทำอะ กว่าจะได้ผู้ติดตาม 5 ถึง 6 คนนี้โคตรยาก พี่บอก อย่างเช่นไอ้ยูแม็กนี่มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่ผมก็ไม่ได้ว่านะว่าจะไม่ดังแล้ว มันจะไม่ดังได้ไงอะ ก็คนมันก็มีคลิปของตนเองอะเนาะ แบบ คือแบบคลิปมันอาจจะไม่ได้ดังนะ แต่คลิปผมนี่ดังกว่ามัน ถึงแม้ว่ามันไม่ดัง มันก็มีศักดิ์ศรีนะทุกคน ถึงแม้ว่าคลิปเขาจะตลกแค่ไหน เราควรยกย่องเขามากกว่าคนที่ทำคลิปนะ ไม่ใช่แค่ว่าการทำคลิปนี่ โอ้โห น่าตลกชิบหายเลย อย่างเช่นพี่เนม อย่างเช่นพี่ดรีมเมอร์ เนี่ย เขาทำคลิป แล้วเขาแบบเล่นอะไรตลก แล้วทำไมเขาถึงไกหัวใส่กัน แล้วทำไมเขาต้องไปนั่งอิจฉาคนที่ได้ยอดวิวกว่า เราก็ตั้งใจทำไง เราก็ไม่เคยอิจฉานะ เดี๋ยวพี่ลงคลิปนี้เสร็จ น้องๆ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือน เลือกเป็นทั้งหมด นั่นด้วย แล้วพี่จะลงสอนคลิป วิธีลง YouTube วิธีทำได้ไฮไลท์ YouTube หรือว่าลงเฟซอะไรมันอาจจะดังกว่า ย้อนว่าเรามีเพื่อนเฟซเยอะ เพื่อนเฟซอาจจะดูก็ได้ ถ้าเราทำคลิปลงเฟซน่าจะดีกว่า YouTube มันอาจจะนาน มันอาจจะไม่ง่ายเหมือนที่คิด ถึงแม้มันจะง่าย แต่ว่ามันอยู่ในความพยายาม ความตั้งใจเว้ย ไม่ใช่แค่ว่าจะหัวเราะใส่แค่คนทำคลิปนะ อันนี้ก็เตือนถึงน้องสาวด้วย อย่าหัวเราะใส่เพื่อนเวลา หรือว่าหัวเราะใส่พี่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพี่อาจจะไม่ตอบแชท หรือว่าไม่คุยด้วยก็ได้ แต่ว่าคลิปนี้พี่จะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการทำคลิปแค่นั้นแหละ แต่ว่าเล่นเกมไปก่อน โอเคทุกคน ผมก็อธิบายเสร็จแล้ว มาทีนี้เรามาเล่นเกมดีกว่า เรามาสร้างบ้านแบบคนจนดีกว่า ถึงแม้ผมจะพูดคำหยาบก็อย่าไปซาเลยนะครับ ผมจะสร้างที่ขายเนื้อก่อนแล้วกัน โอเค ทุกคนก็ไม่ได้อยู่ที่นั้นนะ เราต้องทำคลิปเกม ทำคลิปเกมแบบเกมที่สามารถแลกของหรือว่าทำการกดอะไรก็ได้ที่แบบมันสร้างบ้าน หรือว่ามีคนบ้านอะไรพวกนี้นะ นี่ อย่างเช่นหมู่บ้านนี่อาจจะไม่รวย แต่ว่าเราสามารถทำเงินได้ด้วยคลิปหลักๆ แรก อย่างผมเนี่ย คลิปแรกเนี่ย อาจจะไม่มียอดวิว แต่เราก็พยายามไง เราพยายามมาเรื่อยๆ จนกว่าจะมียอดวิว 96 เนี่ย ผมก็พยายามกว่าจะได้ ถึงแม้ว่าการทำคลิปของผมหรือว่าการที่เขาไม่ได้ดังเท่าไหร่ แต่ผมก็ดัง ดังไปทีละน้อยอะเนาะ แต่ว่าไม่มีหรอกที่ยอดวิวจะถึงหลักหมื่น หลักล้าน เราต้องพยายาม พยายามไปเรื่อยๆ หาผู้ติดตาม หาคนคอมเมนต์ เดี๋ยวเราก็จะได้ตามความฝันของเรา ไม่ใช่แค่ว่า เออ ทำคลิปอันเดียวก็พอละมั้ง น่าจะได้ยอดวิวอะ เออ มันไม่ได้ง่ายๆ คลิปเดียวอะ มันส่ำกับว่าขี้เล็บมือเว้ย เอาตามตรง ถึงแม้ว่าทุกคนจะหัวเราะใส่ผมที่ผมพูดแบบนี้ แต่ว่าผมก็ไม่ได้อิจฉานะ ผมก็ไม่ได้ซานะว่า เออ แบบหัวเราะใส่แล้วดีอะไรหรอ มันแบบทำให้เครียดเหรอ มันก็ไม่ได้เครียดนะ แต่ว่ามันไม่มีกำลังใจนะดิ ไม่มีกำลังใจในการทำคลิป คือแบบไม่มีกำลังใจในการทำคลิปไง เวลาคนอื่นทำคลิปอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเขาไปเขียนใคร่หัวใส่แบบนี้ คนที่ทำคลิปนั่นแหละ พี่ว่าจะเสียใจมากกว่า ถ้าผมสร้างร้านเสร็จ ผมจะปิดคลิป แล้วทุกคนก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทุกคลิปด้วยนะ โอเค แล้วผมก็ตัดไปตอนที่ผมสร้างร้านเสร็จก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับ ก็ก่อนจะสร้างร้านเสร็จก็ไม่ได้ง่ายนะครับผม แค่ง่ายแค่นิดเดียว แค่นั้นแหละ โอเค ถ้าหากใครที่ยังไม่เข้าใจก็กลับไปดูย้อนหลังได้ด้วยนะ ถ้าไม่เข้าใจเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ หรือว่ากดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์นะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมทำตามพี่บอกด้วยนะ อย่าลืมด้วยนะ ไปแหละ บาย แค่นี้ เจอกันคลิปหน้า